ขอบคุณมาดามโอนะคะและทุกๆท่านนะคะที่ได้เมตตาน้องช้างนะคะแม่ทาทาพลายลีโอนะคะและน้องช้าง ทุกเชือกเลยนะคะที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะจงพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มา ป้อนอาหารน้องช้างนะคะแล้วก็ได้มา มีอาหารมาให้พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ น้องช้างดีใจมากนะคะพี่ลีโอกับแม่นาทาดีใจใหญ่เลยวันนี้ ก็ ถ้าท่านใดนะคะสะดวกมาที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะแวะมาดู น้องช้างนะคะมีทั้งช้างโตช้างน้อยนะคะช้างน้อยที่นี่ก็มีหลายเชือกเหมือนกันนะคะแวะมาได้นะคะ